สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็ม ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ ส่งเสื้อไม่หงายหลัง อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ แยก หางปลานะคะ เป็นเดรสยาว เป็นไซส์ L ค่ะ แม่แบบอยู่ที่ EP 254 งานแยกชิ้นนะคะ จากอกสูง แยกชิ้นขึ้นมาเลยค่ะ แยกมาทางบ่าหน้านะคะ ขึ้นประมาณ2เซน ได้แล้วก็แต่ง มุมนิดนึงค่ะ ให้เขากลมกลืน ตีอกสูงไว้ค่ะ ความลึกของคอ ตามแบบนะคะ เขาจะไม่กว้างแต่ว่าจะลึก 16 เซน ไซส์ L นะคะ ห่างคอ 3 เซน ความลึกตามต้องการได้เลยนะคะ จากปุ่มคอเนี่ยวัดลงมาได้เลย ถ้าไม่ชอบลึกขนาดนี้ก็ขึ้นได้ จากอกสูงนะคะ มาที่ปุ่มคอ เราจะปิดคอค่ะ 1 เซน ได้แล้วก็ปิดคอมาเลยค่ะ ในขณะที่ดูคลิปวิดีโอนะคะ ถ้า รู้สึกว่าเร็วไปจิ้มลงมาที่กลางจอได้เลยนะคะ เขาก็จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมานะคะ ก็กดไปที่รูปฟันเฟือง เขาจะมีระดับลดความเร็วลง3ระดับนะคะ เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะคะ ให้ช้าลง ปิดคอค่ะ ปิดเกล็ดไหล่ ปิดวงแขน เป็นงานแยกชิ้นนะคะ ปิดปลายทั้งหมด แล้วเราก็จะแยกขึ้นมาตรงนี้นะคะ คอแต่งนิดนึงค่ะ คอเขาไม่กว้างก็จะลึกได้นะคะ แต่ถ้ากว้างเนี่ยเราก็ต้องตื้นขึ้นมานะคะ เป็นคอวีกดคอครึ่งเซนค่ะ ไม่ให้เขาชี้นะคะ ตีมาค่ะ แขนจะเป็นรูดนะคะ ขึ้นมา1เซน เซนครึ่ง 2เซนได้เลยนะคะ ช่วงนี้คอเขาไม่กว้าง เราก็สามารถขึ้นมาได้เซนครึ่งถึง2เซนเลยนะคะ อันนี้เราจะดูเป็นแบบๆไปนะคะ ช่วงนี้ ได้แล้วก็ตีมาค่ะ ตีมาที่บ่าหน้า ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ที่จะเป็นรูด ชิ้นหลัง อันนี้เราตัดแยกชิ้นไปเลยก็ได้ค่ะ จับจุดข้างคอนะคะ เป็นเกณฑ์ไล่มาค่ะ ซิปหลังนะคะ ลงประมาณเซนครึ่ง ซิปหลังหัวซิปจะอยู่ด้านบนนะคะ วัดเข้ามาครึ่งเซน หัวซิปเขาจะได้ไม่เปิดขึ้นมานะคะ ตีมาประมาณเส้นอก เส้นซิปนะคะ มาที่บ่าหลังเลยค่ะ ไหล่รูด เขากินเข้ามานิดหน่อยได้นะคะ เวลาขีดไหล่รูดเนี่ย ทั้งบ่าหน้าบ่าหลังเนี่ย ก็จะกินเข้ามานิดนึงได้ ตอนนี้ด้านหลังก็จะเป็น แยกชิ้น เหมือนกันนะคะ ไซส์ L ก็ประมาณเส้นอกอะค่ะ ดูในส่วนของชายกระโปรง ความยาวกระโปรงยาวแนวเนี้ย ส่วนมากช่างทำที่ทำขายนะคะ 50 นิ้ว ถึง 54 นะคะ อันนี้ความยาววัดจากไหล่ลงมาแล้วแต่ชอบนะคะ แต่ที่ทำทั่วๆไปเนี่ย ก็จะประมาณ 50 นิ้ว 54 นิ้วนะคะ อันนี้ช่างจะทำสัก 48 ก็พอค่ะ เพราะว่ากระดาษจะยาวนะคะ ความยาวตามต้องการนะคะ ตีมาเลยค่ะ ดูในส่วนของสะโพก สะโพกแม่แบบตัวเนี้ยเขาจะบวกหลวมอยู่ที่8เซน ถ้าเพื่อนๆชอบสะโพก พอดีนะคะ ถ้าชอบแบบไม่หลวมมาก ไม่หลวมแนวนี้นะคะ เพราะว่าตามแบบเนี่ยช่วงหน้าท้องเนี่ยเขาเรียบๆนะคะ แสดงว่าเขาจะแยกจากตรงปลายเกล็ดเนี่ยลงไป คือตรงเนี้ยไม่มีหลวมนะคะ ก็บวก4ได้นะคะ บวก4พอเป็นงานแยกชิ้นเนี่ย แทรกหางปลาเนี่ยแยกชิ้นเนี่ย สะโพกเนี่ยพอเรา หาร4แล้วนะคะ บวกหลวม4แล้วก็หาร4ไม่ต้องบวก1ลบ1นะคะ คือทำหน้าหลังเท่ากัน ปรับหน่อยนะคะ แต่ว่า หน้าหลังเท่ากันเฉพาะสะโพกนะคะ เอวกับอกเนี่ยบวก1ลบ1นะคะ เพราะว่าด้านหน้าเขามีหน้าอก ถ้าเราทำ หน้าอก เป็นงานแนวเนี้ย ถ้าทำหน้าอกแบบว่า เท่ากับด้านหลังนะคะ เดี๋ยวด้านหลังเขาจะเหลือด้านหน้าเขาจะตึงนะคะ เพราะด้านหน้ามีหน้าอก แล้วก็อกบวก1ลบ1เอวบวก1ลบ1สะโพกบวก4หาร4นะคะ ไม่ต้องบวกไม่ต้องลบ คือหน้าหลังเท่ากัน อันนี้เราก็วัดค่ะ จากจุดนี้นะคะ27เราก็วัดมาค่ะ27ได้แล้วตีตรงๆนะคะ เป็นตรงๆมาก่อนค่ะ เป็นกรอบกระโปรงนะคะ ตรงๆลงมา ตอนนี้เราจะตีจากเส้น เกล็ดนะคะ เพราะว่า เกล็ดตรงเนี้ย จากอกห่างเราบวกมาเซนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เส้นที่ขีดลงมาเนี่ยเขาก็จะปัดออกด้านข้างนะคะ เขาจะไม่ปัดไปทางนี้นะคะ ถ้าปัดมาด้านหน้าเนี่ยเขาจะไม่สวยเขาจะปัดออกข้าง จากจุดนี้ปกติเราจะบวกเซนครึ่ง ก็ ปกติเราจะบวกเซนเดียวนะคะ เราก็บวกมาเซนครึ่งได้เลยค่ะ เส้นเขาจะได้ปัดออกข้างนะคะ ชายวัดขึ้น1เซน ทำ แทรกนะคะ หางปลา อันนี้จะเยอะหน่อยนะคะ จากจุดเนี้ย10เซน 10 เซนเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะประมาณแบบ ถ้าต้องการมากกว่านี้นะคะ 15 ถึง 20 ได้เลยนะคะ ถ้าต้องการบานมากกว่านี้15 ถึง 20 ได้เลยถ้าต้องการเยอะ อันนี้ช่างทำ10 เซนนะคะ วัดมาค่ะ10 เซน จุดนี้นะคะ10 เซนจุดนี้10 เซน ด้านข้าง จากข้างนะคะ10 เซนเหมือนกัน ด้านกลางหน้าเดี๋ยวเราก็จะต้องออกนะคะ10 เซนเหมือนกัน เพราะว่าตัวเนี้ยตามแบบคือเขาจะต่อกลางนะคะต่อกลางหน้า ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ ช่วงหน้าท้องเรียบนะคะเราจะตีตั้งแต่ปลายเกล็ดเนี่ยค่ะ เส้นหน้าท้องกับเส้นสะโพกแบ่งครึ่งก็คือ5 เซนนะคะตีจากตรงเนี้ยไปเลยค่ะ ตอนนี้หาแนวประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตีไปเลยค่ะ ตอนนี้แทรก เราจะตัดเส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ได้นะคะ ตัดเพื่อแทรกกระดาษ กิ้งค่ะกิ้งมุมนี้นะคะเนี่ย จะกิ้งขึ้นมาเลยก็ได้นะคะแต่เนี่ยตรงมุมเนี่ย ตรงเนี้ยที่เรากิ้งไว้ ตีขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะแต่งชายอีกทีนึงนะคะ ด้านหน้า จากเส้นกลางหน้านะคะ วัดออกมา10เซนค่ะ เท่ากันหมดเลย จากจุดนี้นะคะ10เซน ได้แล้วก็ตีขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็แต่งชายนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ตัดออกได้เลยค่ะ เป็นต่อกลางหน้า แต่งชายนะคะ เราก็จะใช้วัด จากเส้นสะโพกก็ได้ค่ะ ตรงๆเนี่ยแนวเส้นกลางหน้าเนี่ย 23 3กระเบียดนะคะ เดี๋ยวลองเป็นเซนดู 60 เซนนะคะ จากเส้นสะโพกนะคะ ก็มาเลยค่ะ60 เซน เส้นสะโพกนะคะ 60 เซนแล้วก็ติ๊กไว้ค่ะ เส้นสะโพก ด้านข้าง เส้นสะโพกนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็แต่งค่ะ แต่งให้เขา กลมกลืน ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ตรงนี้ก็ตัดมาทางนี้เลยนะคะ ขึ้นไปเลย อันนี้ก็แยกชิ้นไปเลยค่ะ ชิ้นหน้า ตัดต่อกลางนะคะ2ชิ้น สาบคอก็ตัดธรรมดาค่ะ มาแนวนี้ก็ได้นะคะ สาบคอ ด้านข้างก็ตัดตรงนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เข้ามาที่เอว แล้วก็มานี่ ตรงนี้ตัดทิ้งนะคะ ก็ใช้เส้นนอก ด้านข้างตัด2ชิ้นนะคะ ดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังทำเหมือนกันนะคะ สะโพก หน้าหลังเท่ากันนะคะ ความยาว เมื่อกี้ชิ้นหน้าวัดจากไหล่ลงมา อันนี้เรา วัดจากเอว 30 31 3 31 3กระเบียด จากเอว วัดลงมาค่ะ ตีมาค่ะ สะโพกเพื่อนๆปรับเอานะคะ สะโพกจริง บวกหลวม4แล้วก็หาร4นะคะ ไม่ต้องบวก1ลบ1นะคะทำหน้าหลังเท่ากัน อันนี้วัดมาค่ะ 25 อันนี้ของช่างไม่ได้ปรับนะคะ ของเพื่อนๆปรับเอานะคะ 25 ให้จุดเนี้ยกับจุดเนี้ยเขาเท่ากัน แล้วก็ตีตรงๆมาเลยค่ะ ตอนนี้เส้น สะโพกเนี่ย แบ่งนะคะ เราจะหาชิ้น แบ่งครึ่ง อันนี้พอดีนะคะ คือเราต้องการให้ชิ้นเขาเท่ากัน ถ้า เราไม่ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ เวลาชิ้น ถ้าไปบวกด้านหน้าใหญ่เนี่ย ชิ้นด้านหน้าเขาก็จะใหญ่ ชิ้นด้านหลังเขาก็จะแบบเล็กลงไปอีกนะคะ เพราะว่าลบ แต่นี้เราก็คือสะโพกไม่ต้องบวก1ลบ1นะคะ บวกรวมอย่างเดียว ได้แล้วเราก็ตีตรงๆลงไปเลยค่ะ แยกแทรกอยู่ที่10เซนนะคะ เท่ากับชิ้นหน้า10เซน10เซน ด้านข้างก็10เซนนะคะ10เซน ตีมาเลยค่ะ ตีมาที่ปลายเกล็ดนะคะ เพราะช่วงหน้าท้องเขาเรียบ เขาไม่ได้ตีจากเอวลงมานะคะ ถ้าแบบบานๆเนี่ยก็คือจากเอวลงมา อันนี้ช่วงเนี้ยเขาเรียบแล้วก็ตีจากปลายเกล็ดนะคะ ด้านข้าง ขีดเกณฑ์ไว้นิดนึงค่ะ ได้แล้วเราก็แทรกเลยค่ะ อันนี้ด้านข้างตัดออกไปได้เลยค่ะ จะตัดชิ้นนี้หรือชิ้นนี้ก็ได้นะคะ แทรก อันนี้ช่างตัดชิ้น มาที่ปลายเกล็ดค่ะ ตอนนี้เราก็กิ้งมุมนี้เลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงมุม จะกิ้งขึ้นไปตลอดนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ มุม แล้วก็ตีขึ้นมาเลยค่ะ ชิ้นหลังนะคะ เส้นกลางหลัง วัดออกมา10เซนเหมือนกันค่ะ ตีขึ้นมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็แต่ง ใช้ประมาณเส้นสะโพกนะคะ 60 เซนนะคะ เส้นสะโพกก็หาแนวตรงๆกับ แล้วก็เฉียงมาเลยค่ะ 60 เซน 60 เซนนะคะ แนวสะโพกนะคะ ได้แล้วก็แต่งค่ะ แต่งให้เขากลมกลืนกัน ชิ้นหลังตัดขึ้นมาเลยค่ะ เป็นซิปหลังนะคะ จากเส้นเอว วัดลงมา1เซนค่ะ เราจะปิดนิดนึงเพื่อให้ในส่วนนี้เขากระชับนะคะ เป็นซิปหลัง ส่วนมากถ้าเป็นซิปหลังหรือต่อกลางหลังช่างก็ปิดเลยนะคะ นี่ก็คือซิปหลัง สาบคอไปนี่เลยนะคะ ตัด2ชิ้น ชิ้นนี้ก็ตัด2ชิ้นนะคะ แขนจะไปอยู่อีก EP หนึ่งนะคะ ก็ เรียบร้อยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ